สวัสดีครับพี่ปอเจอลุงกินน้ำนะครับดูมาดูครับเดี๋ยวพี่ปอถ่ายให้ดูครับ
อ่าพาดูอ่าพาดู
วันนี้ครับ เดี๋ยวพี่ประชุมให้ดูครับ
นี่ครับเห็นไหมครับเพื่อนๆโค้งๆอยู่เนินสายไฟ
มา คุณครูไม่เห็นอ่ะ
ยาวถึงนู่นครับ
เขาไม่เห็นเลยเดี๋ยวลองทำ
เห็นครับเอาอ่าเอาไป
นี่นะครับตอนนี้ฝนหายตกแล้ว นี่นะครับนี่คือลุงสายกินน้ำนี่คือลุงกินน้ำ
อ่า โอเค
นะครับ
ครับ
ลุงสองเลยครับ
อ่า ครับ ครับ นี่
สวยไม่ได้เห็นนานแล้วนะครับบ้านพี่ปอเห็นยากนะครับ
ใช่ครับ อ๋อเหรอครับ
บ้านอาจจะเป็นแค่รอยแล้วเฉยๆก็ได้ครับ
อ๋อโอเค ครับฝากกดติดตามเลยครับ
ช่อง BABY อั่งเปาด้วยนะครับสำหรับที่นี้พี่ปอก็ขอละลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันเดือน หนึ่ง กี่ หนึ่งพรุ่งนี้นะครับมาเจอกันตอนเช้าพรุ่งนี้ ตอนเย็นตอนเที่ยงเที่ยง เจอกันบ๊ายบายแล้วเจอกัน